มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ฮุนเซนท้าไทยขึ้นศาลโลก แก้ปมพิพาทชายแดน คุยโวศักยภาพเขมร 8 นาฬิกาวันที่ 27 มิถุนายน 2568 สมเด็จฮุนเซนประธานอาณาจักรกัมพูชา ประธานวุฒิสภาแห่งกัมพูชา และเสนาธิการทหารสูงสุด กองทัพกัมพูชา ไลฟ์ใน Facebook ระหว่างสนทนากับสมาชิกสภาเทศบาลเมืองอำเภอชุมชนจังหวัดพระวิหาร โดยบางช่วงบางตอนในไลฟ์นะคะ สมเด็จฮุนเซนระบุว่า สมัยเป็นนายกรัฐมนตรีเคยเดินทางด้วยรถยนต์กว่า 6,000 กิโลเมตร เพื่อตรวจสอบพิกัดสนามรบเดิม เปลี่ยนเป็นพื้นที่พัฒนาผ่านการเดินทางครั้งนี้ใช้เงินกว่า 4 ล้านดอลลาร์ สร้างโครงสร้างพื้นฐานในการศึกษา ทั้งนี้สมเด็จฮุนเซนกล่าวว่าสงสัยที่ประเทศไทย กล่าวหากัมพูชาบุกรุกประเทศไทย แต่ทำไมประเทศไทยขาดความกล้าไปศาลยุติธรรม ขอให้นานาชาติพิจารณาประเด็นนี้ กัมพูชาใช้เครื่องควบคุมทหารสมัยใหม่ ควบคุมได้ทุกที่ และศัตรูไม่สามารถเหยียบย่ำได้ ยกเว้นทีมอาวุโสของกัมพูชา ทั้งๆที่ผู้นำอยู่ในสหรัฐอเมริกาแล้ว ถามประเทศไทยว่าถ้ากัมพูชาบุกประเทศไทย ทำไมประเทศไทยขาดความกล้าฟ้องกับกัมพูชาต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ กัมพูชาไม่มีความทะเยอทะยาน แม้จะมีอาวุธสมัยใหม่ กัมพูชาจะสามารถยิงกรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทยได้ เพราะมีสิทธิ์โจมตีความรุกใดๆ แต่กัมพูชาไม่ยิง เขมรเราตัวเล็ก ขอแค่ปกป้องชาติต่อต้านแล้วก็สู้ศัตรูกับที่บุกรุกแผ่นดินของเขมรก็พอ นอกจากนี้สมเด็จฮุนเซนยังได้ขอให้รัฐมนตรียุติธรรมแก้รัฐธรรมนูญ หรือกฎหมายเพิกถอนสัญชาติกัมพูชา กำจัดคนสัญชาติเขมรที่จับมือต่างชาติ ต่อต้านผลประโยชน์ของชาติด้วย ประเทศไทยกล้ารับหัวหน้าพรรคต่อต้านชาติกับกัมพูชาเข้าประเทศไปทำหน้าที่ต่อต้านรัฐบาลกัมพูชาเทียบเท่ากับการต่อต้านหลักการอาเซียนที่ไม่ยุ่งเรื่องภายในของประเทศอื่น
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ